ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึง hallucination in generative AI หรืออาการหลอนของ AI นะคะ มันคืออะไรตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะ เพื่อทำให้เห็นภาพ อย่างลองคุยกับ Copilot นะคะ แล้วก็ถามว่าศิวพรลินทลึกเนี่ยเขาเป็นใครนะคะ เขาก็ตอบมาว่าเป็นนักวิจัยแล้วก็นักศึกษาปริญญาเอกของพระจอมเกล้าพระนครเหนือ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นไม่ได้ทำงานที่นั่นนะคะ แต่เหมือนเขาเห็นว่ามันมีการประชาสัมพันธ์ของสาขานะคะ ที่บอกว่าเราเรียนอยู่ที่นั่น เราทำงานวิจัยอยู่ที่นั่นนะคะ เขาก็เลย assume ว่าเราน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือทำงานอยู่ที่นั่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูสไลด์นี้สักนิดหนึ่ง อาการหลอนของ AI นะคะ เกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เราถามข้อมูลที่เขาไม่ได้มีความรู้จริงๆนะคะ เขาบางข้อมูลเขาอาจจะเดาหรืออาจจะลงสมมุติข้อมูลมาให้เรา เพราะว่าข้อมูลในฐานข้อมูลที่เขาถูก train นั้นมันไม่มีนะคะ มันไม่มีความรู้หรือไม่ได้มีข้อมูลที่ถูก train ให้เขาเรื่องนั้นที่เราถามนะคะ มันอาจจะตอบถูกหรือไม่ถูกก็ได้ สิ่งที่เราควรทำก็คือควรจะ double check นะคะ คือตรวจสอบข้อมูลที่เขา generate หรือที่เขาสร้างมาให้เราทุกอย่างนะคะ เราอย่าเชื่อเขาทั้งหมดนะคะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้ตอบถูกทุกเรื่องนะคะ ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่า สมมุติว่าในฐานข้อมูลของเรานะคะ มีฐานข้อมูลเกี่ยวกับหมาแมววัวกระต่ายแบบนี้นะคะ เรามีฐานข้อมูลแค่ 4 เรื่องสมมุตินะคะ จริงๆมันมีแบบเป็นร้อยเป็นล้านฐานข้อมูลนะคะ แต่เราสมมุติในฐานข้อมูลของเรามี 4 ข้อมูล ถ้าเราถาม AI ไปว่าหน้าตาแบบเนี้ยเป็นข้อมูลอะไร เป็นคืออะไรนะคะ มันจะตอบได้ไหมคะว่าหน้าตาแบบนี้คืออะไร จากฐานข้อมูลที่มันมีอยู่ ถ้าในฐานข้อมูลมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับแมวเนาะ สมมุติว่ามันมีรูปแมวสักพันสักหมื่นหรือเป็นล้านรูปนะคะ มันก็น่าจะตอบได้นะว่าลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นแมว เพราะมันมีในฐานข้อมูล มันถูก train มา มันมีความรู้ในเรื่องนั้นนะคะ กลับกันสไลด์นี้นะคะ จากฐานข้อมูลเดิมนะคะ ถ้าเรามีฐานข้อมูลอยู่ 4 เรื่อง หมาแมววัวกระต่าย แล้วถ้าเอาหน้าแบบนี้เข้าไป มันตอบได้ไหมคะว่าหน้าแบบนี้คืออะไร เป็นหมาหรือเป็นแมว เป็นวัวหรือกระต่าย มันอาจจะตอบว่าเป็นหมาก็ได้นะ เป็นแมวก็ได้นะ เป็นวัวหรือเป็นกระต่ายก็ได้นะ แต่สิ่งที่มันจะไม่ตอบเลยก็คือหน้าแบบนี้ไม่สามารถจะเป็นอาจารย์ศิวพรได้นะคะ ไม่สามารถจะเป็นอาจารย์เจนได้นะคะ เพราะว่าในฐานข้อมูลเขาไม่รู้จักหน้าตาแบบนี้นะคะ ไม่รู้จักคนที่ชื่อศิวพรหรือไม่รู้จักคนที่ชื่ออาจารย์เจนนะคะ มันก็จะตอบไม่ได้ แต่มันก็จะเดาๆมานี่แหละจากฐานข้อมูลที่มันมี มันก็อาจจะตอบว่าหน้าแบบนี้เป็นหมาก็ได้ หน้าแบบนี้เป็นแมวนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของอาการหลอนของ AI หรือ hallucination นะคะ อาการที่เกิดจากการที่เขาไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ หรือข้อมูลที่ไม่ได้ถูก train ให้กับเขาในเรื่องที่เราถามนะคะ มันก็อาจจะเกิดอาการหลอนได้ มันอาจจะสมมุติข้อมูลขึ้นมาหรือเดาจากฐานข้อมูลที่คนนี้น่าจะไปโพสต์ข้อมูลเอาไว้ที่ บนคลาวด์ Facebook IG อะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ มันอาจจะมี fake news มันอาจจะมีคนที่สร้างข่าวปลอมขึ้นมา แล้วก็ถูกโพสต์ถูกแขวนไว้บนโซเชียล แต่ AI มันก็คิดว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเนาะ มันก็คือเป็น bias นะคะ เป็น bias หรือเป็นอคติของข้อมูลที่เขาได้เรียนรู้มา หรือถ้าสมมุติข้อมูลที่เขาถูก train มานะคะ เป็นข้อมูลที่ผิดๆ เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกตามทฤษฎี หรือเป็นข้อมูลอะไรก็ไม่รู้แหละ คือ AI มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคือข้อมูล ถูกหรือข้อมูลที่ผิด มันก็จำมาจากข้อมูลที่คน train ให้มัน หรือมันไปดึงจากฐานข้อมูลที่มีอยู่บนคลาวด์ ถ้าเกิดว่าเขาไปได้รับ fake news มาเนาะ เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ยานี้สามารถกินแล้วหายเป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคเอดส์ได้ เขาเกิดไป get data ตรงนั้นมาได้ เขาอาจจะ บอกกับคนที่ไปถาม AI นะว่าตอนนี้มียารักษาโรคที่จะรักษาโรคมะเร็งหรือโรคเอดส์ได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันไปเจอ fake news มาเนาะ มันก็อาจจะตอบก็ได้ว่ามีนะยาตัวนี้สามารถกินแล้วหายเป็นโรคเอดส์หรือเป็นโรคต่างๆได้ แต่ข้อมูลที่เขาได้รับมานั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเนาะ เราก็อาจจะตรวจสอบอีกครั้งนะคะ การที่เราใช้ข้อมูลจาก AI นะคะ คนที่ต้องรับผิดชอบสมมุติว่าเราเอาข้อมูลนี้ไปเขียนหนังสือ ไปเขียนตำรา หรือไปทำ Presentation ที่ไปบอกกล่าวต่อกับคนอื่น หรือไปทำสื่อวิดีโอเพื่อให้คนอื่นมาดูเป็นความรู้นะคะ แต่เราไม่ได้มีความรู้จริงๆ เราเอาข้อมูลนั้นมาจาก AI เราก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราเผยแพร่ข้อมูลนั้นที่ AI เขาสร้างให้เรานะคะ ก็คือ สิ่งที่ควรตระหนักมากๆก็คือเรื่องการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เราต้องเช็คให้แน่ใจว่าข้อมูลนั้น ข้อมูลหรือแหล่งที่มาจาก AI อย่างตัว Copilot นะคะ เขาก็จะมี reference ให้เรามีแหล่งอ้างอิงให้เรา ถ้าเขาดึงมาจากฐานข้อมูลที่เป็นช่องทางออนไลน์ เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้จากลิงก์ที่เขาให้มานะคะว่าแหล่งที่มานั้นเป็นแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ถ้าสมมุติเป็นเว็บไซต์จากองค์กรหรือหน่วยงานที่น่าเชื่อถือไหม หรือมาจากบุคคลที่เป็นใครก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย เราต้องคิดและเราต้องตระหนักแล้วว่าข้อมูลนั้นอาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงๆก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีหน่วยงานใดออกมา confirm ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง เราก็ควรตระหนักเรื่องนี้ให้มากนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่ควรตระหนักมากๆเช่นกันก็คือเรื่อง Data Privacy นะคะ หรือ ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลนะคะ ตัวความเป็นส่วนตัวของข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ Copilot for Web นะคะ เป็นบัญชีขององค์กรนะคะ default เขาจะ protect data หรือ protect ความเป็นส่วนตัวให้เราอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครมีสัญลักษณ์โล่สีเขียวแบบนี้นะคะ ข้อมูลที่เราคุยกับเขานะคะ ข้อมูลแชทต่างๆที่เราคุยกับ AI นะคะ จะไม่ถูกนำไป train AI อยู่แล้ว จะไม่ถูกนำไปเผยแพร่ต่อนะคะเขา Microsoft เขา confirm แบบนั้นนะคะ แต่สุดท้ายยังไงแล้วนะคะ ถ้าสมมุติ อะไรที่มันเป็นความลับขององค์กรจริงๆ เป็นข้อมูลของลูกค้า หรือเป็นข้อมูลของนักศึกษานะคะ ของนักเรียนของเราที่มันมีเรื่อง PDPA นะคะ อยากให้พวกเรานะคะใช้ AI ด้วยการมีสติ แล้วก็เราจริงๆแล้วไม่ว่าจะ เป็นเขาบอกว่ามัน protect ก็จริงเนาะ แต่ว่าเราก็ควรมีการตระหนักให้มากๆนะคะ ไม่ควรนำข้อมูลที่เป็นความลับหรือความลับสุดยอดนะคะ มาคุยกับ AI อะไรที่เราอยากจะถามเขา อะไรที่เป็นข้อมูลความลับ เราอาจจะตัดคอลัมน์นั้นออก ตัดข้อมูลส่วนนั้นออกไปก่อน แล้วค่อยมาถาม AI ก็ได้นะคะ อย่านำความลับที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นมาเผยแพร่นะคะ หรือถ้าเป็นความลับส่วนตัวของตัวเอง Microsoft เขาการันตีนะคะว่าเขาสามารถจะ ป้องกันข้อมูลของเรานะคะ ข้อมูลส่วนตัวที่เราคุยในแชทหรือข้อมูลขององค์กรของคุณจะไม่รั่วไหลนะคะ เขา confirm แบบนั้น ก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ AI อย่างมีสติแล้วก็ระมัดระวังนะคะ อย่าเชื่อ AI ทุกอย่าง แล้วก็ อะไรที่เป็นความลับความเป็นส่วนตัวก็ขอให้ใช้ข้อมูลนั้นอย่างมีสติคุยกับ AI ให้มีสตินะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ